Power Amp Jumper รุ่น xl แปดร้อย นะครับโอ้สภาพอย่างกับมือหนึ่งเลยครับ สภาพใหม่กิ๊กเลย ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ การใช้งานก็ปกตินะครับ ตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาท เดิมดังใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ สิบห้า นิ้วข้างละซองดอกเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็หรือว่าขับกลางแหลมขับ sub bass สิบห้า นิ้วได้เลยนะครับ <coughs> สภาพสวยๆนะครับนี่อย่างกับมือหนึ่งเลยนะครับ ผมใหม่กิ๊กนะครับ ส่วนด้านหลังด้านหลังก็เป็นแบบ Speakon นะครับ แล้วก็ XLR ตัวผู้ตัวเมียพัดลมระบายความร้อน สอง ตัวฟิวส์ตัด หนึ่ง ตัวนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่าหายากนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้รวมส่งให้นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ Jumper รุ่น xl แปดร้อย นะครับผม ครับงามๆนะครับ เบอร์โทรก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผม